สวัสดีครับมาไล่วงจร ของ ภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟของ LED TV นะครับ แอล อี ดี เป็นของทีวีนะครับคราวนี้ อาการของเขาก็คือไม่มีไฟนะครับเสียบไฟเสียบไฟไปแล้วก็ ไม่ไม่หือไม่อือเลยคราวนี้ถามว่าจะไล่ยังไงนะครับจะไล่ยังไงคราวนี้อันดับแรกอันดับแรกก็ตามสูตรของผมนะครับ ผมก็จะวัดความต้านทานที่ ปลั๊กตัวผู้นี้ก่อนนะครับก็ใช้เล้งอะไรครับใช้เล้งคูณ สิบ เค นะครับ ใช้เล้งคูณ สิบ เค เพื่อที่จะจะดูรู้ว่า มันมีการช็อตมาก่อนหรือไม่หรือหรืออะไรครับหรือว่ามันขาดหรือไม่นะครับหรือมันมันขาดหรือเปล่าสายขาดในหรือวงจรมันขาดหรือเปล่านะครับคราวนี้ถ้าเช็คแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาขึ้น ขึ้นและลงนะครับ เนี่ย ขึ้นและลงประมาณแบบนี้ก็แสดงว่าตัวชุด bridge rectifier นะครับ วงจรเรียงกระแสอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าก็ไม่น่าพัง นะครับขึ้นและลงฟิวก็ไม่ขาดแต่ถ้าหากว่าไม่ขึ้นเลยเนี่ยมันมีโอกาสที่ฟิวจะขาดนะครับ เรา ใช้หลักการวัดความต้านทานแล้วก็พิจารณาเบื้องต้นไปก่อนนะครับคราวนี้หลังจากนั้นปั๊บมาเช็คอะไรต่อนะครับคราวนี้ผมก็ เปิดมาเราก็สังเกตก่อนเลยครับว่ามีอุปกรณ์อะไรเสียหายหรือเปล่านะครับเข้ามาฟิวขาดไหม เฟด แตกไหมมีรอยไหม้บุบสลายอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับพวกชิ้นส่วนต่างๆ นะครับเสียหายหรือเปล่านะครับมีจิ้งจก หรือตัวอะไรไปนอนขวางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยนะครับดูแล้วปกติมากเลยนะครับอันนี้ต่อไปเราจะไล่วงจรยังไงนะครับคราวนี้ถ้าที่รู้ๆกันอยู่นะครับถ้า switching เขาไม่ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไฟไฟไม่ไฟไม่ออกที่ output อ่ะ มันจะมีไฟค้างที่ capacitor ตัวใหญ่นะครับมันจะมีไฟที่ ค้างที่ ที่ capacitor ตัวโวลต์สูงๆตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นเลยนะครับพอเราเสียบปลั๊กไปปั๊บก็จะมีไฟ ดี ซี มารอที่ตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นพอเราดึงชักปลั๊กออกเนี่ยเขาก็จะ มีไฟตกค้างอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆระวังนะครับให้เพื่อนๆระวังต้องหาอะไรมา discharge นะครับอาจจะเป็นหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้ก็ได้นะครับมาไว้สำหรับ discharge เดี๋ยวเราเผลอจับไปนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นให้เรามาดูอะไรต่อครับคราวนี้ ก็มาดูที่ด้าน output เนี่ยครับ ด้านเอาด้านด้าน ดี ซี out ของเขาออกไปเนี่ยว่าเขามีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับวัดความต้านทานนะครับคล่อม capacitor ที่เป็นไฟออกเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ วัดดูว่า ความต้านทานมันช็อตหรือไม่นะฮะเพราะถ้าเกิดว่าพอเราวัด โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเอาไฟบวกป้อนเข้าขาบวก นะครับไฟจากมิเตอร์นะแล้วก็เอาไฟลบป้อนเข้าขาลบของ cap เนี่ยความต้านทานมัน จะต้อง มีค่าสูงพอสมควรนะครับไม่ใช่ใกล้ๆช็อตหรือมีค่าความต้านทานเป็นหลักร้อยโอห์มอย่างเงี้ยครับแสดงว่าเขา เขาจะมีการช็อตแล้วนะครับอันนี้นี่ผมก็เลยก็ลองวัดดูซะเลยนะครับ นี่นะครับมิเตอร์ มิเตอร์ซันว่าพวกนี้นะครับ ไฟที่ออกตรงนี้ สีดำเป็นไฟบวกนะครับสีแดงเป็นไฟลบเพราะฉะนั้นเวลาเราป้อนเข้าไปที่ตัว capacitor ตัวนี้นะครับเราก็ดูขั้วลบใช่ไหมครับขั้วลบเราก็เอาสีแดง ขั้วบวกเราก็เอาสีดำนะครับความต้านทานต้องขึ้นแล้วก็ลงทันทีนะครับขึ้นและลงทันทีถ้าขึ้นและลงทันทีก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เขาเรียกว่าความต้านทานนั้นน่าจะปกตินะครับขึ้นและลงทันที อันนี้มันมันชาร์จเต็มไปแล้วมันก็เลยมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับนี่ฮะเราต่อให้ขึ้นแล้วลงทันทีนิดนึงเห็นไหมครับอ่าเข็มขึ้นแล้วก็ความต้านทานจะ ต่ำแป๊บนิดเดียวนะฮะแล้วก็เหมือนมีการถูกชาร์จแล้วก็พอชาร์จเต็มแล้วก็ความต้านทานจะสูงนะครับนี่ฮะก็หมายความว่าบริเวณตรงเนี้ย มันไม่มีการช็อต นะครับให้เราคาดเดาได้เลยว่า บริเวณถ้ามีไฟมาตกคร่อมตรงนี้นะครับวงจรโดยตรงนี้ทั้งหมดไม่ช็อตนะครับ เราก็ไล่วัดไปเรื่อยๆคราวนี้ ตัวนี้มันเป็น switching นะครับเป็น switching ทำงานยังไงนะครับทำงานยังไง อันนี้ผมก็ไล่วัดไปหมดแล้วนะครับไดโอดก็ไม่ช็อตนะครับซีเนอร์ก็ไม่ช็อตนะครับ นี่ก็มาไล่ดูว่า เวลามีไฟเข้าตรงนี้นี่คือไฟเข้าจากสองร้อยยี่สิบนะครับจากปลั๊กตัวผู้ตรงนี้เข้ามาเสร็จปั๊บก็ จะมี สังเกตว่าจะมีส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยมีส่วนหนึ่งเห็นไหมฮะเข้ามาแล้วก็จะมาผ่านไดโอดนะครับผ่านไดโอด เรียงกระแสแล้วก็ผ่านความต้านทานผ่านความต้านทานสองชุด การสองตัวแล้วก็วิ่งมาอะไรฮะ เข้ามาที่ ไอ ซี เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ ซี เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นตัว กำต้นกำเนิดเลยนะครับที่จะไปสร้าง น่าจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะถ้าผมถ้าผมไปดูในตัว Data Sheet ของเขานะครับ แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม นั้นก็จะมา drive ด้วย ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ คิว เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะส่งเข้ามาที่ คิว เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง นะครับซึ่ง เป็นตัว เป็น เฟด นะครับ ตัวใหญ่คราวนี้ก็จะเกิดความถี่นะครับ แล้วก็เหนี่ยวนำออกมาฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะครับ เป็น switching นะฮะ พอเหนี่ยวนำออกมาฝั่งนี้แล้วก็ rectify ออกมามีได้ได้กระแสก็สลับออกมาทางด้านหม้อแปลงของฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีไดโอด rectify ออกมา แล้วก็มาเข้า C filter นะครับ ripple filter ออกมาแล้วก็เอาออกไปใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี opto couple ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวป้อนกลับมานะครับ เป็นตัวป้อนกลับมาควบคุม ให้กับ ไอ ซี เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้อีกทีนึงนะครับ แค่นี้เองนะครับ คราวนี้ที่ผมเจอนี่คืออะไรครับ ไอ ซี เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ เราก็ไล่ไปไล่มาปรากฏว่า พบว่า resistor ขาดนะครับ resistor ขาดนะครับ ภายนอกก็ดูดูดีนะครับ แต่ว่าพอวัดเข้าจริงๆแล้ว resistor ขาด ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผมขอบคุณมากครับ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ติดตามรับทราบ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ